สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสัดีค
บ
ะค่ะ
รับ
และตอนนี้นะคะทุกคนอย่างที่บอกไว้เลยที่เคยแจ้งไว้เลยว่าเราอยู่กับสองหนุ่มสุดฮอตที่สุดในเวลานี้นะคะ ก็คือน้องหยิ่นน้องวอร์ค่ะฝากทักทายแฟนๆนิดนึงค่
ครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีชาว
ครับ
Dailynews ด้วยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับ
เอ้ยอันแนะนำตัวหลายคนอาจจะแบบรู้อยู่แล้วแหละแต่อยากให้แนะนำอยากได้ยินเสียงชัดๆนิดนึงค่ะ
อืมโอเคครับสวัสดีครับผมยินครับ
สวัสดีครับผมวอลครับ
เย้
อ่า
เย้เห็นว่าช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลยทั้งสองคนเป็นยังไงกันบ้างคะถามก่อนหยิ่นก่อนเลย
เรียกว่ายุ่งไหมไม่เคยมี แบบ
ก็เรียกได้ว่าก็ยุ่งอะไรครับแต่ว่าเขาก็จะยุ่งเยอะนิดหน่อยเพราะว่ามีการเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โอ้
ใช่
ใช่
ทั้งทำงานทั้งเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้เขา ใช่ครับผมยังเรียนไม่จบเป็นของปีสี่
อืมโหกำลังเข้มข้นเลย
ใช่ขณะเขายังเรียนออนไลน์กันอยู่เลย ตอนเนี้ย
<laughs>
อ๋อ
ตอนที่ผมนั่ง
ตอนนี้เหรอก็
พูดอยู่เนี่ยเขาเรียนออนไลน์กันอยู่
ไม่ได้
น้องวอละค่ะ
ก็ยุ่งไหมก็เยอะเยอะมากครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นโอกาสที่เข้ามาแบบเยอะแล้วเราก็เลยต้อง
อืม
คว้ามันเท่าที่เราทำได้อะครับเพราะว่ามันเป็น
อ่าฮะ
อืม
สิ่งใหม่ๆที่เราก็อยากทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างถามถึงความรู้สึกก่อนหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะรู้จักเราอยู่แล้วรู้จักดีเลยแหละแล้วก็แบบเอ๊ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักจริงๆสองคนเป็นยังไงบ้างคะกับงานที่ออกไปแล้วแฟนๆรักเราขนาดนี้รักเรามากขึ้นทุกวัน
งานนี่หมายถึงผลงานการแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ผลงานการแสดงก่อน
ก็ ผลงานการแสดง <laughs> ครับผมก็ End of Love ครับกลรักรุ่นพี่เนาะเป็นตอนของเราสองคนก็
เออ
พูดว่าไงเดียเป็นตอนที่ ครบจริงๆมันครบรสทุกตอนเลยแต่อันนี้ดูเป็น
อืม
อ่ะ
ตอนที่โดนคนหมั่นไส้ที่สุดแหละอาจจะน่าจะเป็น
ไอ้
feel แบบ
<laughs>
เออก็เลย
ฟิลโดนหมั่นไส้
อ่ะไม่รู้พูดไม่ถูกอ่ะ
อ้าว ถามเรื่องการแสดงแบบ ทำให้คน
ชอบเราใช่ค่ะ
ชอบใช่ไหมครับก็ เรารู้สึกดีใจมากครับเพราะว่ามันเหมือน เราที่สิ่งที่เราทำอ่ะมันเห็นผลที่เราแบบพยายามซ้อมบทตั้งใจทำมาแล้วมันเห็นผลแล้วสุดท้ายเขาชอบ
อืมตั้งใจ
อือฮึ
แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าชอบที่ความเป็นเราความเป็นตัวเรานั่นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกดีมากเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
เขาบอกว่าชอบที่เราเป็นเรานะอย่างเงี้ย
อืมจริงๆก่อนหน้านี้ที่ละคร
ใช่
on air เรื่องนี้ไปจริงๆเคยคิดไหมคะว่าเราจะแบบดังมากๆขนาดนี้ สำหรับ
เอาจริงๆผมไม่เคยคิดแบบเป็นศูนย์เลย <laughs> ว่าไม่เคยจะคิดว่าตัวเองจะมาอยู่จุดๆเนี้ยครับเพราะว่า
อ่า ค่ะ
แค่รู้สึกว่าที่เราทำงานของเราไปอ่ะแล้วคนแบบชอบแล้วคนแบบยอมรับในงานที่เราทำอ่ะ
ค่ะ
แค่นั้นมันก็โอเคแล้วผมถือว่า ผ่านแล้วแต่คราวเนี้ยไอ้ผลลัพธ์ที่มันได้มามันเกินคาดไปเยอะเลยครับ
อืม อย่างหยิ่นล่ะคะ
ผมก็ไม่คิดเลยฮะไม่คิดเลยว่าแบบว่า
อ่ะ
เราจะต้องดังขนาดนี้อะไรเงี้ยคิดแค่ว่าเอ้ยขอถ้าซีรีส์จบขอแค่แบบ
อืม
เป็นที่รู้จักสัก100,000คนก็พอแล้วอะไรแค่นั้น
อ่า แต่ปัจจุบันมีเป็น10 ล้านไปประมาณ
โอ้โห
ล้าน
ล้านล้านเอ้ย
10 ล้านเลยเลยครับ 10 ล้านว้าว
นี่
เออ
โลกคู่ขนาน <laughs> โลกคู่ขนาน
ลง เอาไม่มีเป็นล้านล้าน
น่าจะเป็น
อ๋อ
จริงๆที่
ครับ
เพิ่มขึ้นจริงๆเราตั้งรับกับมันทันไหมคะ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่า มันก็ อืมจะไม่ทันก็ไม่ได้มันก็ต้องปรับตัวให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยก็
อืม
แต่จริงๆมันก็ไม่ทันเลยนะ
เออมันก็
<laughs> มันมาเร็วมากใช่
ใช่ใช่
อ่ะ
มันก็ถามว่าทันไหมมันก็
ก็เรียนรู้กันไปแหละแบบในข้อผิดพลาดต่างๆนะเพราะว่ามันใหม่มากแล้วมาเร็วด้วยก็เลยต้องแบบปรับตัวในสิ่งที่มันถูกต้อง
ครับ คือไม่ใช่แค่เราสองคนนะครับทีมงานที่ทำงานด้วยกับเรา
อ่ะ อยู่รอบตัว
ก็แทบจะไม่ทันเหมือนกันเพราะว่ามันมาเร็วมากครับก็เลยต้องแบบค่อยๆปรับตัวกันไปเรื่อยๆครับ
ใช่
ชีวิตเราเปลี่ยนไหมคะหมายถึงการใช้ชีวิตต่างๆเปลี่ยน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนก็ ถ้าเกิดจะทำ ด้านการใช้ชีวิตมันก็รู้สึกว่า ก็เปลี่ยน
ถ้าด้านการใช้ชีวิตแต่ผมมองเหมือนเดิมเว้ยแต่
ผม ไม่แต่ว่าการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมก็เปลี่ยนไปเยอะเยอะอยู่ครับการที่เรา
ที่ อ๋อ
มีคนรู้จักมากขึ้นนะแล้วเราออกไปไหนมันก็จะมี
คนรู้จัก
คนรู้จักแล้วก็การทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดให้มากขึ้นว่า เออเราเป็น
บุคคลตัวอย่างเหรอใช่ไหม
บุคคลตัวอย่างใช่มีคนติดตามเราเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องคิดให้มากขึ้นนะครับก่อนที่จะทำอะไร
อ่าใช่ใช่
อย่างทำงานด้วยกันแล้วเคมีมันได้อย่างนี้จริงๆส่วนตัวสนิทกันขนาดไหนคะ
สนิทกันแค่ไหนก็สนิทกัน
มากอยู่นะผมมองว่ามันสนิทกันมากเลยเพราะว่าเราทำทุกอย่างหลายๆอย่างแบบ
เออ
ด้วยกันเนี่ยเหรอ
ใช่มาตลอดเลยแบบ
เจอกันทุกวันเลยไหมคะ
ก็คือ แทบทุกวันใช่ครับ
ใช่
รู้ใจกันเลยไหมอะตอนเนี้ยหมายถึงว่าแบบพอ
รู้ไหมก็รู้
อยู่กันตลอด
รู้รู้ แบบยังไงอะก็รู้ใจในเรื่องของคนที่สนิท คนคนหนึ่งอะที่
อ่า
เอ้ย <laughs> อ๋อแล้วเราอะค่ะรู้ขนาดเขาไหม
เขาสนิทกันอะ อ่า
เหมือนกันนะครับรู้เหมือนกันแต่แบบถ้าให้รู้ใจขนาดว่ามองตอนนี้คิดอะไรอยู่
เออเออเออ
ก็เกือบจะออกก็เลยเออก็มันก็เป็นเวที่สนิท
อ๋อ โอ้รู้ขนาดนั้นเลยเหรอมองตาก็รู้เลยเหรอว่าแบบ
ไม่ขนาดมองตาเรารู้เลยฮะแต่มันแบบว่าเอ้ยเออเขาอาจจะคิดแบบนี้อยู่ก็ได้แบบ
อ๋อ เออเออเออ อ๋อ
ในหัวผมแบบคิดว่าแบบคิดอะไรอยู่วะ
อย่างนี้เจอกันทุกวันถามถึงมุมแต่ละคนถามถึงอย่างเราเนี้ยประทับใจอะไรเขาแล้วเราประทับใจอะไรในเขา
ก็ เหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
การที่เขาเป็นเขาอะไม่คือมันก็ไม่ประทับใจตรงที่ว่า
อ๋อ ค่ะ
คือเราไม่ได้เป็นเหมือนคนทำงานทั่วไปมันไม่ได้
อืม
คบกันที่การทำงานแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
มันคือคบกันที่มิตรภาพหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามามันทำให้เราสนิทกันขึ้นนอกเหนือจากเรื่องงานนะครับ
อืม
ก็ประทับใจตรงที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะ มีความสัมพันธ์ที่สนิทกันที่ไว้ใจกันแล้วครับมันก็
ใช่
อย่างเราล่ะ
คือมันสนิทกันเหมือนเพื่อนในกลุ่มเหมือนเป็นพี่ในกลุ่มที่สนิทเลยมันไม่ใช่มัน
เหมือนแท้ๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่มันไม่ใช่เป็น feel แบบโอเคเรามาต้องมาร่วมงานกับเขา
ค่ะ
แล้วหลังจากร่วมงานก็จบมันไม่ใช่มันกลายเป็นว่า เป็นคู่ที่สนิทกันมากๆแล้วแค่ไปทำงานด้วยกันแล้วแบบเออมันจบเลยอะไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่คู่ทำงานอะ
ค่ะ
ใช่ผมก็เลยแบบสนิทใจในทุกๆอย่างเลยที่ท
สามารถปรึกษากันได้
ำได้ครับได้
ได้
โอ้เรียกว่าอย่างนั้นเลยไหมคะเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะตอนนี้แฟนๆเยอะมากๆเลยอยากให้ชวนแฟนๆนิดนึงเข้ามาคุยกันผ่านแท็กเดี๋ยวเราจะคุยกันเนาะ
อ๋อ
ในทวิตเตอร์
ยังไงก็ฝากแท็ก
ครับผม
yinwar X อะไรนะ Dailynews ด้วย
Dailynews Online
Daily News ออนไลน์นะ ครับ
Yinwar X Dailynews Online
เข้ามา
มาถามคำถามกันได้
ร่วม ถามคำถามกันได้ครับ
ใช่ มีคำถามอะไรอยากถามถามมาเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะมาตอบนะคะแต่ก่อนอื่นอยากรู้เลยหลายๆคนอยากรู้คำถามนี้มากว่าปีหน้าเราจะได้เห็นสองคนร่วมงานกันอีกในอะไรบ้าง
ว้าวอีกอะไรบ้างก็
ใช่
หนึ่งเลย
ที่แน่เลยที่แน่ๆแล้วมีอย่างเดียว
ก็ที่แน่ๆแล้วก็คือ WXY
จุย
<laughs> ไม่ใช่กลรักรุ่นพี่นะครับซีรีส์กลรักรุ่นพี่เต็ม
อ่า
ใช่ก็ มีโปรเจกต์ plan จะ อะไรนะ ฉาย
อือฮึ
ในเดือนประมาณมีนาเมษาครับก็รอติดตาม
ใช่ ช่วงนั้นถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
ระหว่างนี้ก็จะมีรายการคู่ของเราด้วย
ใช่
ใช่
WXY นะครับก็
ที่ชัวร์ๆมีแค่นี้ครับแต่อย่างอื่นก็ยังลอยๆอยู่
อย่างอื่นก็ นั่นแหละ
รอลุ้นกันหน่อยฮะรอลอยๆอยู่
รอลุ้น พูดใหม่ว่า
ใช่
รอลุ้นกันนะครับ
เรียกว่าก็ยังมีงานที่ต่อเนื่องกันคู่กันอีกในปีหน้าเยอะแยะ
รอลุ้น ใช่
ใช่ครับ
มากมาย
ก็มี
เรื่องมี
นี่เราก็แบบอาจจะเล่นกันง่ายขึ้นสิคะในปีหน้าถ้าสมมติเล่นกัน
เล่นกันง่ายขึ้นมันก็
ก็ไม่เชิงนะเพราะว่า มันเป็นเหมือนการเล่นรอบที่สองของซีรีส์อะไรเงี้ยคนก็จะคาดหวังมากขึ้นแล้วความสนิทอ่ะมันอาจจะเล่นง่ายขึ้นแต่
อืมอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องสมบทบาทให้ได้มากขึ้นด้วยดังนั้นมันก็ดูจะแบบ
อืมใช่ มันก็ดูจะ มันเหมือนกับการ
ง่ายหรือยากก็ยังไม่รู้เลยอ่ะเออ
แบบ ครั้งแรกอ่ะเราเล่นแบบพื้นฐานมันก็อาจจะยากในระดับหนึ่งแต่คราวเนี้ยมันเป็นครั้งที่สองเราก็
ค่ะ
up level ตัวเองมามันก็จะเป็นยากเหมือนเดิม
ใช่
เราจะพยายามดันมาตรฐานตัวเองให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม อันนี้เราต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มไหมคะจากที่แบบด้วยความที่คนคาดหวังกับผลงานที่มัน
ใช่
complete มากๆเลยในเรื่องนี้
ต้อง
ต้องเรียนครับ
แน่นอนครับ
อืมอย่างเราล่ะคะไปโฟกัสส่วนไหนเป็นหลักแบบ แสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำเสียงหรือว่าแววตาหรืออะไรอย่างงี้หรือโดยรวมเลย
แสดง ก็น่าจะต้องโดยรวมน่าจะทุกอย่างก็ปรับหมดตามที่เวลามีเราก็ต้องทำให้ได้มากที่สุดเพื่อให้พร้อมที่สุดที่จะแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อืม อืม อย่างหยินล่ะคะ
ก็เช่นกันครับก็โดยรวมทุกอย่างเลยทั้งแบบเนาะการแสดงมันก็มีทั้งแบบอารมณ์สีหน้าท่าทาง
อืม
movement ต่างๆอะไรเงี้ย กับ character อีกโอ้ต้องทุกอย่าง ก็โดยรวมต้องพัฒนาทั้งหมดเลย
ได้ค่ะมันมีอยู่คำถามหนึ่งแฟนๆ direct มาหาเราเมื่อวานเขาอยากรู้มากๆว่าในซีรีส์อยากรู้ว่าสองคนเนี้ย มีความเขินหรือความอะไรกันในฉากไหนบ้าง
ฉากไหนอะ
เขาบอกว่าดอกจันมาเลยว่าช่วยกรุณาตอบให้หน่อยนะคะ
อ๋อเขินเหรอ
พี่ก็อยากรู้จริงๆในซีรีส์เราเล่นกันเราเขินหรือเราชอบประทับใจฉากไหนบ้าง
เขิน เขินอะ
เออเออเออ
ถ้าเขิน เหมือนจะโยงไป NC ไว้แต่ว่ามัน
ใช่แต่จริงๆเราไม่ได้เขิน NC อะไรเลย
ไม่ได้เขินขนาดแบบเอ้ยไม่ได้อะไรกันไปไม่ได้มันเป็นแบบว่าถ้าเกิดเราแบบเอ๊ะอะไรเงี้ยผู้กำกับคงแบบพัว
เอ้ยเอ้ย ตีโอ้ยจริงเหรอ
พัว คงแบบว่า
แต่สำหรับผมอะที่เขินน่ะจะเป็นเขินที่ในฉากที่มันต้องเล่นมุก เสี่ยวๆจีบกันอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนเราแบบต้องพูดเสียวๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ซึ่งแบบ เออต้องพูดแบบ จีบกันแบบทำไมอ่ะก็แฟนกู
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เอ้
า
เออก็
ยเออเออเออตอนนั้น
อ๋อ
ขนลุกเงี้ยเหรอ
เออเอออันนั้นน่ะเขินยิ่งกว่าฉากที่มันไอ้นี่เพราะว่า
ใช่ใช่
อืม
ตามชีวิตจริงเราไม่ใช่คนที่จะมาพูดแบบหยอดอะไรอย่างเงี้ย
พูดประโยคแบบนี้อ๋อ
ใช่
เออที่ของผมก็มีนะ
เออเออเออ
ตัวละครเป็นตัวละครที่มั่นหน้ามาก แบบว่า
เออ
<laughs> มันหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แบบเอ้ยก็กูหล่อทำไมอะแบบเออเออ
เออเออเออ
เออ
อ๋อเขินตอนที่บอกว่าตัวเอง
เออแบบมันก็แบบว่าก็
ใช่ใช่ใช่มัน
หล่ออย่างเงี้ยเหรอ
เลยแบบว่า
ก็จะ
มันมีคนแบบนี้ในชีวิตด้วยเหรอวะก็กูหล่อเออ
เออเออ
โทษทีกูหล่อ what
อ๋อก็เลยเป็นฉากที่เขิน
มันแบบกระดากปากที่จะพูดออกไปว่า
ก็เลยแบบ พูดออกไปแล้วแบบ ภาพในกล้องมันจะจับหน้าเราเป็นยังไงวะ
เออ แล้วอย่างตัวหยินล่ะคะพอเขามีมุกเสี่ยวๆมาจีบตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ต้องไปตามบทนะครับก็แบบ
ก็ผมหล่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบก็ต้องแบบอ๋อแบบโว้
อ๋อไม่ใช่ จีบได้เลยเนาะ
โว้โว้อะไรเงี้ยแต่ไอฉากที่แบบผมหล่อก็แบบพูดให้คนอื่นหมั่นไส้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
ก็แบบ
ตัวเองก็หมั่นไส้ตัวเองเงี้ยเหรอ
เออ คนนู้นอย่างงี้สู้แบบว่ากูวิทวะหล่อๆก็พอแล้วก็แบบเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อะไรของนาย มันเป็นเวเนี้ยแต่ก็แบบ
อ่าอ่า
เออเขินอยู่ฮะ
แล้วเรื่องต่อไปล่ะคะที่จะเล่นด้วยกันมันจะมีความน่ารักหรือความเป็นแนวไหนก็เหมือนเดิมอะเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่า
อืมอืมอืม
อันนั้นน่ะด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่มัน3 EP ครึ่งนะครับ
อืมอืม
เออ <laughs> สามเรียกได้ว่าไม่ใช่สี่ด้วยเป็น3 EP กับอีกครึ่ง
อีพีครึ่ง อ่า ค่ะ
นิดๆมันขาดเรื่องราวที่ประติดประต่อเขาจะไม่เข้าใจว่า
อื ม
เรื่องทำไมมันเป็นยังไงจะได้แต่
อ่าฮะ
ค่ะ
เห็นแต่ซีนอารมณ์ที่มัน ผ่านมาครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรื่องเต็มเนี่ยมันจะ ขยายไปอีกเราจะทำให้มันละเอียดเหมือนในนิยายมากขึ้นนะครับ
อืม ก็เรียกว่าใครที่ดูนิยายก็ดูมันตรงแน่นอน ประมาณหนึ่ง
มันก็
จะเอาให้ได้เหมือนมากที่สุดเท่า
ใช่
อืม
ที่สามารถเผยแพร่ไปทางสาธารณะได้อะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ค่ะถามถึงความประทับใจกับแฟนคลับมากเพราะว่าเห็นเรามีแฟนคลับเยอะมากๆเลยจริงๆ
อื ม
สำหรับตัวเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่มีแฟนคลับชอบเราขนาดนี้
พี่มันเกินคาดนะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดในทุกๆครั้งเลยว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าในหนึ่งชีวิตหนึ่งอ่ะเราจะสามารถมีคนรักได้มากขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ในระหว่างที่มีคนรักเราก็สามารถสร้างมีคุณค่าในตัวเองคือสร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้ด้วยแล้วก็แบบพูดว่าไงอ่ะเขาก็เป็นแรงบันดาลใจของเราเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
อืมอืม
อะไรเงี้ยมันดูแบบความสัมพันธ์แบบบวกๆอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
<laughs> พูดไม่ถูกอ่ะเออ
อืม support ซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่
ใช่ ก็
อืม
นั่นแบบ
นั่นแหละก็
ว่าล่ะคะ
ผมว่าก็เหมือนกันเหมือนกับเขาเลยคือมันเหมือนทำให้เราชีวิตมันมีคุณค่ามากขึ้น
ค่ะ อืม
ตรงที่เราก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้ว เขาก็เป็นกำลังใจให้เราซึ่งมันดีอยู่แล้วแล้วเรายิ่งเขาเอาแรงผลักดันตรงเนี้ยไปสร้างประโยชน์ให้คนอื่นอะ
ค่ะ
ถูก
อืม
ก็คือเราให้ความสุขเขาเขาให้ความสุขเราแล้วความสุขมันมีล้นจนมอบให้คนอื่นได้อย่างเช่น
อืม
การแบบระดมทุนในวันเกิดผมไปสร้างห้องสมุดอะไรให้คนอื่นไปบริจาค
อืม ค่ะ อืม
ต่างๆให้โอกาสคนอื่นมากยิ่งขึ้นใช่
ใช่
เรารู้สึกอิ่ม
มันเป็น ใช่มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เรามี power แบบเราสองคนมี power แล้วมันสามารถเอาพลังนั้นมันไปสร้าง อะไรบวกๆให้กับคนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อืม
อืม อย่างเราพอคนจับจ้องเยอะๆจริงๆหลายๆอย่างเราต้องระวังเยอะขึ้นไหมคะ
เออ ระวังเยอะ
อืม
เยอะใช่เพราะว่า จริงๆคนเรามันพลาดกันทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ไม่ว่าจะอยากหรือเปล่าหรือไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อ่า อืมค่ะ
มันพลาดทุกวันนะครับแต่ว่า มันที่เราต้องระวังเพราะว่าเรามีคนจับจ้องเยอะ
อืม
บางคนอาจจะทิ้งขยะไม่ลงถังแต่เขาไม่มีใครเห็น
ค่ะ ค่ะ
ใช่มันก็จะอาจจะแบบอ่ะค่อยแก้มือวันหลัง
ปล่อยไปอืม
นั่นแหละแต่ว่า
อือฮึ
เรามันอาจจะต้องแบบ
ต้องดูมากขึ้นอืม
คิดเยอะมากขึ้นเพราะว่า คนเขาแบบ เห็นเราเยอะจับจ้องเราเยอะแล้วก็คาดหวัง
ค่ะ
กับเราเยอะ
จริงเราก็ระวังได้มากที่สุดแล้วแหละแต่ว่าในการระวังแล้วมันก็ยังคงมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
อืม
ใช่
อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ก็
ค่ะ
นั่นแหละครับเรียนรู้แล้วค่อยๆปรับตัวไปใน
ใช่
ทั้งตอนนี้และอนาคตแล้วก็เอาเรื่องในอดีตมาปรับแก้เพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นตลอดเวลา
ใช่
เรียนรู้ไปพร้อมๆกับแฟนๆ
ใช่ใช่
ใช่ซึ่งยังไงอนาคตเราก็ต้องมีพลาดอะไรอยู่แล้ว
อืม อืมค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็จะ
ทำให้น้อยที่สุด
แก้ไปเรื่อยๆเราจะพยายามให้มันเป็นตัวเราที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
อืมได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะแอบให้ทุกคนมาตอบคำถามกันเพราะว่าแฟนๆมารอกันเยอะมากเลย แอบให้เลือกค่ะ
ได้ ไปเลือกเลยนาย
เลือกเลยนะ <laughs> แฟนๆอยากรู้อะไรติดแท็กแล้วก็คุยกันได้เลยนะคะใน
อ่า
Twitter นะคะหยิ่น-วอร์ภาษาอังกฤษนะคะ X Dailynews Online ค่ะน้องๆเขารอตอบอยู่
ประเด็นคืออะไรคือคำถามครับ
<laughs> มีแต่คำชมมาสิเห็นเมื่อกี้อยู่
มีแต่ มีแต่วีดวีด
เออจริงๆอย่างเพลงแต่ละคนก็มีเพลงไหมคะอย่างวอไปร้องเพลงอย่างหยิ่นร้องเพลงด้วยไหมคะ
เนี่ยเหมือนนิยายให้มัน หยิ่นก็
ไปส่วนมากไปร้องเพลงเขามากกว่าใช่
ใช่เพราะว่าเราก็ขึ้นคู่กัน
เลือกได้เลยนะคะ อืมลองคู่กันมีมั้งไหมคะ เราจะมีให้เห็นไหมเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าร้องเพลงด้วยกันเหรอ
ซิงเกิลคู่กันนะครับ
ผมว่ามีแหละแต่ว่า
เอ้ย
อ่ะกล้ามั่นใจไปแล้ว <laughs> ยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ก็มั่นใจไปแล้ว
14 ล้าน
มัดมือชก
605 วิธี
ต้องมีบ้างแหละใช่ป่ะมันต้องมีบ้างแหละ
ในจักรวาลคู่ขนานก็ต้องมีบ้างแหละ ในจักรวาลคู่ขนาน
อาจจะมีอาจจะมี แต่ว่าใช่ครับผมแต่ว่าแต่ไหนคือคำถามอะ
ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ <laughs> แสดงว่าไม่เห็นคำถามเลื่อนลงได้เลยนะคะ
มันมีคนอยากโป๊ะ มีซีรีส์มีรายการคู่กันแล้วจะมีอะไรคู่กันอีกนะ
อืม
เหมือนมีคนอยากโป๊ะ คืออะไร
ไม่ค่อยอยากโป๊ะ
อ่ะ
มีครับ
อ่ะ
ไปรอลุ้นแค่นี้ <laughs> ไม่อยากโป๊ะ
แสดงว่ามีหลายๆอย่างมีหลายๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าสำหรับเราสองคน
มันเหมือนจะเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ยังไม่กล้าพูดเพราะว่ามันเป็นแค่ plan ที่เขาได้ก็แบบวางไว้ซึ่ง
อืมอืมอืม
อืม
ไม่เคาะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของ ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วเราก็
งั้นระหว่างที่
รู้ได้แค่เบื้องต้นครับผม
ระหว่างที่เราหาพี่เมื่อกี้แอบเห็นในไลฟ์อันหนึงเขาถามว่าแต่ละคนชอบระหว่างที่เราหาไปก่อน เราชอบอวัยวะอะไรของกันและกันเหรอแบบในหน้าตาเราอะไรเงี้ย
ในหน้าครับ
ใช่เมื่อกี้เห็นคน มาในไลฟ์
ผมว่าชอบไปเรื่อยนะ
ชอบไปเรื่อยหมายถึงชอบเขาไปเรื่อยเฮ้ย
ก็ <laughs> ไม่ก็จริงๆมันก็มีหลายอย่างที่เราชอบทั้งปากทั้งตาทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ทำไมอะเขาเป็นคนปากสวยเหรอ
เออมันแบบ
จริงเหรอ
อ๋อ
เอาจริงๆมันเป็นปากที่
<laughs> ปากหนาๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ใช่อุดมคติของไทย <laughs> ยังไงอะ เออมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
เป็นคน ปากอวบอิ่ม
ใช่มันอวบอิ่ม
อ๋อ
ใช่
เอ็งแหล่งเราล่ะคะ
ชอบเขาเหรอ
อืมชอบเขาเหรอ
<laughs> ชอบก็อะไร
<laughs> หมายถึงว่าชอบส่วนไหนจริงๆก็ชอบหลายๆอย่างครับแบบ
เหรอ อ๋อ
อืม
คือ ผมชอบทั้งตาเขาแล้วก็รักยิ้ม
อืม
คือตาเขาอะหวานแบบหวานเกินแบบ
อืม
หวานมากอะ
อื
<laughs> เดี๋ยว
แบบ
ม
เออ
อ่าโอเค
นะเรายังไม่ได้สักคำถามเลย
ใช่จริงๆคือหาคำถามไม่เจอเลยอะ
<laughs> เรายังจะไม่เจอคำถาม ได้ค่ะส่งเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
อ่ะล่าสุด
ไม่มีใครถามเลย
ไม่มีใครถามอะไรมาเลยนะครับ
มีแต่คนชวน มีแต่คนชมเห็นไปตะกี้อยู่
ชอบเขาแหละอืมอ๋อแล้วมันเป็นไลฟ์แบบ real time หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
พูดออกแบบไม่มีเวลา delay 20 วิอะไรอย่างเงี้ยเลยปะ
ไม่มี delay เลยค่ะมันมาสดๆเลยค่ะ
อ๋อแบบพูดไปปุ๊บเขาพิมพ์เลยเนี่ยชอบเขาแหละ
ใช่ เห็นไหม
ไม่ได้สักทีนะคำถาม
ได้
ไม่มีใครถามเลย
หยิ่นไม่สบายแล้วครับพักผ่อนกินยาเยอะ เสียงผมเปลี่ยนแล้วครับ
งานเยอะงานเยอะแหละ เออจริงๆห่วงกันเรื่องอะไรบ้างไหมคะสำหรับสองคน พี่ถามแทนแฟนคลับให้
อ่าได้ว่าเอา
ห่วงเรื่องอะไร
อ่าดิ
ไปที่พี่ถามดีกว่าเพราะว่าผมไม่เจอคำถามเลย
อ่าได้ ผมไม่เจอเขา
ไม่ใช่คำถามอะไรเลย
ได้ค่ะจริงๆห่วงกันและกันในเรื่องอะไรบ้างหลังจากที่ทำงานหนักด้วยกันทั้งคู่
ก็ห่วงหลายเรื่องครับ ทั้งสุขภาพทั้งคือ คือเวลามันน้อยแล้วเขาต้องทำสองอย่างที่สำคัญก็คืองานกับการเรียนเนี่ยก็เป็นห่วงว่าเขาจะ ยังไงอ่ะ
จะลำบากไหมจะยากไหม
มันจะลำบากมันจะยากหรือเปล่าแล้วก็ห่วงเรื่อง เครียดมันต้องเครียดอยู่แล้วเพราะว่ามันมีทั้งงานทั้งภาระอะไรต่างๆก็
ค่ะ
นั่นแหละก็เป็นห่วงเรื่องนี้ครับ
อืมไม่อยากให้เขาเครียด
ใช่
ชิวๆกับเราไปเนาะทำงานชิวๆอย่างเราล่ะคะ
อ่าฮะ ห่วงอะไรเหรอ
ห่วง
ก็ดูเป็นคนที่ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะแบบว่าดู
เฮ้ยจริงเหรอทำไม
อืม
จริงๆแล้วดูแบบ
อ่ะ
อ่ะจริงๆผมว่าผมไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วง
ดูเป็นบุคคลที่ไม่มีอะไรที่จะน่าห่วงเลยแบบ รู้จักชีวิตตัวเองแบบถ่องแท้เนี่ยล่าสุดไปศึกษาพระธรรมแล้วเนี่ย
ศึกษาอะไรนะ
ศึกษาศาสนาแล้ว
พระโพธิสัตว์
จริงเหรอคะทำไมอ่ะ
feel แบบมันไม่มีอะไรให้ห่วงแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ทางบ้านเขาไม่ได้มีปัญหาเป็นหนึ่งคนที่แบบโอเคแล้วก็เรียนก็จบแล้ว
อืม ค่ะ
งานก็แบบก็ยังได้ทำแล้วก็มีความสุขด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ห่วงอะไรอยู่วะพักผ่อนเราก็พักผ่อนพอๆกันนั่นแหละ <laughs> ถ้าจะห่วงเขาก็ต้องห่วงตัวเองด้วยใช่ไหมเออ
<laughs> เออค่ะ
แล้วมีอะไรให้ห่วงอีกนะ กินข้าวกินครบกว่าผมอีก
ไม่มี จริงเหรอทำไมอ่ะ
ก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบกินข้าวครบสามมื้ออะไรเงี้ย
เออ
เออมันเหลืออะไรให้ห่วงวะ
ก็ไม่น่าจะห่วง
ออกกำลังกายเหรอ
เออไม่ได้ออกเลย
แต่หุ่นน่ะดีกว่าผมอีกนะ
<laughs> จริงเหรออันยินบอกเราไม่ต้องห่วงเขาแล้วล่ะ
เออแต่ก็ห่วงในทุกๆการกระทำเลยแหละแล้วก็ห่วงความเป็นเขานั่นแหละเออทุกๆอย่างใช่
อืม จริงๆจริงๆเคยคิดมาก่อนว่าแบบเคมีเราจะเข้ากันขนาดนี้ค่ะ อย่างที่พี่ดูเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเคมีเราดีมากเลยอ่ะ
เคมีดีมาก
ผมว่ามันเพราะว่า
อืม
เป็นความธรรมชาติของเราหรือเปล่า
อ๋อที่บอกว่าเป็นตัวเรา
คือใช่ใช่ผมต้องเล่าไปก่อนเลยว่าตอนนี้ผมเข้ามาผมใหม่มาก
อืมค่ะ
แล้วมีแฟนๆบอกว่าแบบว่า ไหนลองทำเป็นแบบ service หน่อยดีอะไรเงี้ยซึ่งผมตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงผมได้แต่
อืมอืม ค่ะ
cap แชทแล้วส่งมาให้เขา
อ่ะ
ให้แบบพี่ผมโดนอย่างเงี้ยผมควรทำยังไงดีวะ
อื
เขาก็ตอบผมกลับมาว่าแบบว่าจริงๆเราไม่ต้องทำอะไรเพราะหน้าที่ของเราคือนักแสดง
ม
ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยครับผมก็เลยแบบว่า
อืม
ไอ้คนนี้แม่งของจริงว่ะ
เขามีเซนส์
ไอ้ที่เป็นของจริงมันแบบว่าไม่ต้องทำอะไรที่มันฝืนธรรมชาติเพราะว่าพอผมได้ยินคำนี้มาผมก็คิดแล้วว่าเออว่ะ ถ้าเกิดเราเป็นธรรมชาติอะเราก็ไม่ต้องไปหลอกเขานะ
อืมเราก็เป็น
ถ้าสมมติว่าเราไปฝืนทำอะไรสักอย่างแบบอยู่ๆมาเอ๊ะจับมืออะไรแบบว่า เราก็ไม่จริงใจกับเขาแล้วอะ
ค่ะ
ผมก็เลยแบบ เออแสดงว่าคนนี้ เขาของจริงดีว่ะอะไรเงี้ย
อืมถ้าพี่จะแบบแซวๆว่า
ของจริง
ทุกการกระทำมันออกมาจากความจริงอย่างนี้เหรอ
จริงๆถามว่าความจริงไหม
<laughs>
มันก็มีแกล้งเพื่อแฟนคลับด้วย
ใช่
อ่
เพราะว่า
ก็คือเราจะทำตามที่เขาขอนะถ้าเกิดเขาขอให้ทำท่านี้ท่านี้เราทำแต่ว่า
า อ่า
ถ้าเกิดเขาไม่ได้ขอเราก็จะทำไปตามที่เราอยากทำ
ใช่อย่างทีแรกเราไม่ทำอะไรเลยแต่พอแบบ
อืม ค่ะ
ก็เริ่มสนิทกับแฟนคลับมากขึ้นเริ่มกล้าเล่นอะไรมากขึ้นก็แบบแค่แกล้งเขาเฉยๆต้องการที่จะแกล้งแฟนคลับ
อืม แต่อืม
ก็ดูเป็นอะไรที่มันก็
น่ารักตามมา
มีความสุขร่วมกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ แต่ละคนก็มีความสุขแฟนคลับด้วยเราด้วย
ใช่
ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักเนาะ จริงๆก็หลายๆคนก็รอติดตามเนาะแต่ด้วยความที่เวลามีจำกัดมากๆเลยเห็นว่าเราสองคนจะมีความพิเศษกับ Dailynews อีกถูกไหมคะ
อ่า
อืม
ใช่
รอดูครับ
ครับผม
รอดูใช่ค่ะ
รอดูนะครับ
งั้นแอบฝากผลงานกับเรากับแฟนๆ Dailynews Online นิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากผลงานที่เราจะเกิดขึ้นกับ Dailynews ด้วยนะครับ คืออะไร
<laughs> ตอบเพเพ
เอาจริงๆคืออะไร
safe เหรอ
มารอลุ้นกันกับพวกเราด้วยนะครับว่ามันคืออะไร
ใช่ <laughs>
เพราะผมก็
แต่มีแน่นอนแต่มีแน่นอนโอเค
มีแน่นอนลุ้นเอานะครับ
มีผลงานอื่นๆหรือว่าช่องทางการดูแล้วก็ติดตามเราได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ผลงานก็เป็นผลงานในอนาคตแล้วกันครับก็ฝากปีหน้าไว้ยังไงก็อยากให้อยู่คู่กับพวกเราอดใจรออีกนิดนึงครับผมแล้วก็ระหว่างนี้ก็จะมีมันก็มีรายการแหละก็พูดไปหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็
เอาที่ผ่านมาเราไม่ได้ไลฟ์กล้องนี้ใช่ไหมเราไลฟ์กล้องนี้
อะไรก่อน
ใช่
แล้วผมไปพูดกับกล้องนี้ก็คือไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอมาไลฟ์ผ่านละ
อ้าวที่ผ่านมา กูมองกล้องนี้มาโดยตลอด
ไม่
อ่ะคัดเริ่มใหม่
เริ่มใหม่ดีกว่า
คัด
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เดี๋ยว
เลยนะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
พี่เริ่มถามใหม่เลย
โอเค
ได้ค่ะ
เอาฝากต่ออย่าเพิ่งนอกเรื่อง
อ๋อฝากนั่นแหละครับผลงานในอนาคต
อือฮึ
แล้วก็รายการ WXY แล้วก็กลรักเรื่องเต็มนะครับแล้วก็ฝากผลงานที่จะมีกับ
โอ้
Dailynews ด้วย
อ่า
ซึ่งเอาจริงๆ
ก็รอลุ้น
ผมก็รอลุ้นเหมือนกัน
อยากจะรู้ว่ามีอะไรใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
แต่มันเป็นความพิเศษแน่นอนเลยค่ะเพราะสองหนุ่มเขาก็จัดเต็มให้เราพร้อมใช่ไหมคะ
อ่า
พร้อมครับ
โอ้
พร้อมเลยครับ
ยแล้วหยินนะคะพร้อมไหม
ได้เสมอฮะได้เสมอ
<laughs> แต่หยินดูง่วง
<laughs>
ไม่ง่วงหรอกดูออก
ไม่ง่วงไม่ง่วง
ครับ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าช่วยทำตาโตหวานๆปิ๊งๆให้แฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
ตาผมได้แค่เนี้ยครับ ผมพยายามทำตาโตแล้ว ตาผม
ตาแบบ กินกาแฟเยอะ
เออก่อนจะจากกันไปอยากจะได้ยินมุกเสี่ยวๆสักนิดนึงอะค่ะจีบแฟนๆ
อุ้ย ถนัดเลย
โอ้ยเรื่องมุกเสี่ยวอ่ะ
เอ้ย
เรื่องนั้น
ก่อนลากันไปเนี่ยแฟนๆรอเกาะขอบจอเลยค่ะ
โอ้
ให้พี่หยินคิดก่อนพี่วอนน่าจะได้ก่อนเนาะ
ไม่ คือ
ให้เวลา1 นาทีคิด
โอ้โห
เออ
งานยากอยู่นะ
ผมอะเคยใช้ไปหมดแหละ
จะ จะเสี่ยวกับเขาหรือจะเสี่ยวกับแฟนๆได้หมดนะคะ
ก่อนจะเสี่ยวกับใครอะครับมุกคืออะไรคุณ
เดี๋ยวคิดก่อนนะ
ได้ค่ะให้โอกาสคิด วอต้องถนัดแหละเพราะว่าอยู่ในเรื่องบอกเขิน
คือนั่นแหละที่เขินคือผมไม่ถนัดไง
อ๋อจริงเหรอ
อ่า พี่คิดมาเดี๋ยวผมเล่นตาม
พี่กินมา
เร็ว โอ้มันใช้ไปแล้ว
เอ้ย
เร็ว เปิดสักเว็บมุกเสี่ยว อย่าทำให้ผมผิดหวัง
อย่าทำให้ผมผิดหวังระหว่างนี้
นะ
ขอสองมุก
พี่หยิ่นคิดออก พี่หยิ่นบอกระหว่างนี้ผมคิดออก
โอ้ยคิดออกแล้วครับ ขโมยมุกมาเล่นนะ
ได้ได้ได้
เพราะว่าถือว่าผมยังไม่เล่น
ได้ได้เล่นเลย
จัดไปเลยค่ะ
แต่ว่า
จะคุยกับเขาหรือจะจีบแฟนดีคะ
ไม่เอาอ่ะมันตลกอ่ะไม่เล่นเลย หามุกอื่นดีกว่า
ได้ ได้ค่ะงั้นทำท่าน่ารักก็ได้หรือว่ามี
ไม่ได้แล้วใช่ได้อะ ได้ไหม
ไม่แต่พี่วอจะชอบเหรอ
เอามาเล่นได้หมด
มีการขอตัวช่วยด้วยนะคะแฟนจ๋า
ขอไป มากระซิบก่อนนะ
มีไพ่มีการขอตัวช่วย
อันนี้ไหม
หญิงห้ามพลาดนะ
เอามาแบ่ง
อะไร
ทุกคนคาดหวังมากเลยนะ
บ้างนะ เอามาแบ่งสักมุกบ้างนะ
เฮ้ย
อ้าวได้แล้ว
เฮ้ยเอามาแบ่งมาเนี่ย
ต้องเล่นละ เออยังไม่ได้แบ่งว่ะ
กล้องบนนะคะ
ไปดู
วอจะดูผิดกล้องตลอด
ความรักมันเหลือเอาไปเผื่อใครดีนะ
เฮ้ย
อ่ะได้
แค่นี้เหรอ
ใช่ก็อ่านอันแรกเลยไม่เลือกอะไรเลยนะเห็นอันแรกอ่านเอาเลย
จบแล้วเหรอ
จะขอตัวช่วยไหมคะ
ใช่
ไม่ ความรักมันเหลือเอาไปเผื่อใครดีนะ
เออถ้างั้นพี่ ผิดที่พี่ละพี่ให้มุกอะไรผมเนี่ย
อ๋อเหรอ แต่อันนี้ไหม
อ่ะได้เดี๋ยวไปเอามาใหม่
เลียวเท้ามากจริง
ไม่อยากเป็นคนนอกใจ
มันจบแล้วเหรอ
ๆมันจบแล้วค่ะ
มุกมันดูเหมือนมีอะไรอีกอ่ะ
มันอาจจะต้องเล่นเสียงนิดนึง
อันนี้คือมุกปะ
อ่ะ
ไม่อยากเป็นคนนอกใจอะ อะไรวะไม่
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
ไม่ไม่มันต้องแบบเอ้ยทำไมอ่ะ
เอ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ให้ดูค่ะ เจอ
อ่ะได้
พี่ชอบความสดมากเลยจริงๆนะ เฮ้ย
อืมเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่
คนละมุก
ก็ทำไมอ่ะผมว่าเขาแบบ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ได้ค่ะ
อ่ะถึงขั้น search มุกมาให้แล้ว
มาครับ
มาฮะ
พี่ก็มีของช่วยเหลือนะคะ แฟนๆอยากรู้ต้อง
มา
ติดเลยค่ะติดแท็กเลยค่ะ
ผมเอามุกนี้เลย
มุกไหนอะ
จริงๆอ่ะมือถือมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับปัจจุบันนี้นะ
ครับ
แต่รู้ไหมว่าอะไรสำคัญกว่ามือถือ
อะไรครับ
มือเธอไง
เฮ้ย
เราไม่ได้อยู่ในนี้
กูรอดแล้ว รอดแล้วผมรอดแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอโทษนะ เหลือพี่แล้วขอบคุณค่ะ
ผมว่าอยากเล่นจากปรมาจารย์หนูขามากเลย
พี่จะให้ยืมตัวช่วยของพี่
หนูค่ะ
ปรมาจารย์หนูขา
หนูค่ะ
สรุปไม่ได้กี้ตัดพี่ออกไปจากเฟรมเลยนะ
เขามีมุกอะไรบ้างเนอะ
ดูค่ะดอกไม้สีแดง
มันไม่ได้ มันไม่ได้
ดอกไม้สีแดงอ่ะ นั่นแหละ มันแบบเป็นตัวแทนของความรักก็เหมือนกับ หนูขา อะไรวะ
ไม่อะไรวะ
<laughs> มันเชื่อมไม่ได้อะ
ลงอะไร
พี่หยินให้ยืมให้ยืมเด็ก
โอเค
กลางวันแดดมันแรงไง กลางวันแดดมัน
เออ
เอ้ย
แรง
แล้วไงต่อครับ
มาแล้ว
ถ้าพี่อ้อนหนูแทน แต่ก็ไม่รู้สักอย่าง
อ้าวอ้าว
จำไม่ได้อะ
ไม่มีใครช่วยได้
อยากพูด
พี่หยินเป็นภาระหนักก่อนจะจากแฟนๆไป เขาคาดหวัง
ได้ผมกำลังหา
ค่ะ
เขาคาดหวังนะ
เขาคาดหวังนะคะพี่หยิน
ไม่ต้องคาดหวังแล้วครับ
พี่วอจัดเต็มขนาดนี้
อ้าวผมสบายตัวแล้ว
อยากได้ก็ได้
โอเค
ผม
น้องๆเป็นคนตลกนะคะพี่ก็เพิ่งรู้เราเป็นคนตลกขนาดนี้
เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
อ่า
อ่ะ
มาดิ
จะมี Google ไว้ทำไม
เออทำไมนั่นดิ
เฮ้ยตั้งแต่มีเธออยู่ใกล้ๆเนี่ยชีวิตก็ไม่ต้องค้นหาอะไรอีกเลย
โอ้ย
เฮ้ย
รอด
ค่ะ
มุกที่30พอดี
หนูค่ะ
เลื่อนมาตั้งแต่แรก
<laughs> เลื่อนมาสุดท้าย
ได้
โอ้รอดรอดรอด
ได้ค่ะอันนี้เออรอดแล้วเยี่ยมเลยตบมือให้นะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะน้องๆสองคนน่ารักจริงๆ แล้วก็ยังไงฝากแฟนๆใน New Online นะคะ ติดตามทุกอย่างเลยของน้องๆเขา แล้วก็ทุกช่องทางทาง Instagram แล้วก็โซเชียลต่างๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเห็นผลงานของน้องเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามความพิเศษกับ Dailynews ด้วยนะคะ
ได้จ้ะ
ยังไงวันนี้ฝากไปก่อน
ได้จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ